แกงเลียงนะคะ แกงเลียง ผักรวมนะคะ กุ้งสดนะคะ กุ้งสด มีกุ้งอยู่หน่อยหนึ่ง เอามาแกงเลียงซะเลย นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟักนะคะ ฟัก เอ้ย ไม่ใช่ เป็น ฟักทอง อาจจะเอาไม่หมดนะ มันเยอะ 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 ขอบคุณหลายๆนะคะ มาช่วยหั่นฟักกันก่อน ช่วยหั่นฟักกันก่อน เดี๋ยวเรามากินแกง เลียงกันนะคะ แกงเลียง อันนี้ก็ปอกเปลือกเอาออกบ้างนะคะ เปลือกมันแข็ง เอามันออกบ้าง สีน่ากินมากเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ แกงเลียงผักรวมนะคะ ผักหลายๆอย่างรวมไปอร่อย อันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าเนี่ยมันเยอะมากเลย เดี๋ยวจะมีอันนี้อีก นี่ อันนี้ก็เป็นบวบ เขาเรียกอะไรนะ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม ไม่รู้แก่ยังได้มา2อัน ก็ต้องเอาหมดเลย อันนี้ต้องเอาหมดเลย แต่ฟักทองเราเอาเก็บไว้ได้เนาะ นี่นะ ปอกเปลือกเอาเหลี่ยมออกซะหน่อย เขาทำแบบนี้ปะ เขาทำกันแบบนี้ไหมเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวมากินแกงเลียงกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ยายเล็ก สวัสดีค่ะ SP พรพร สวัสดีจากยายเล็กนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ เก๋จะไม่ได้อ่านเม้นต์มากมายนะคะ มัวแต่ เราทำหน้าเตาเนาะ ถ้ามัวอ่านเม้นเก๋ก็ไม่เสร็จ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณพึ่งสวัสดีครับ จาก10 Channel นะคะ นี่ก็เอาเปลือกออกบ้างนะคะ เอาเปลือกออกไปบ้าง เอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมมันออก ลบเหลี่ยมมันออกมันเหลี่ยมจัดใช่ไหม <laughs> ลบเหลี่ยมมันออกบ้าง นี่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันเก็บไม่ได้มันจะแก่ ขอบคุณนะคะเก๋ก็ใช้มีดสองคมนี่แหละ ปอกเปลือกไปเลย <laughs> ยายวาดสวัสดีจากยายเล็กยายเล็กสวัสดีจากยายวาดนะคะ ทักทายกันนะคะ เมนูบ้านๆนะคะอาหารภาคกลางนะคะอาหารไทย ขอบคุณนะคะ นี่นะคะปอกแบบประมาณเนี้ย บางคนก็ไม่กินนะบวบเนี่ย บางคนก็กิน บวบ บวบเหลี่ยม นี่ เสร็จแล้วสองลูกนะคะสองลูก ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่หน่อย ขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ